สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่หอนิยายเสียงจีนอันดับหนึ่ง ที่นี่คือโลกของนิยายเสียงจีน ที่จะพาท่านดำดิ่งสู่เรื่องราวสุดเข้มข้น ปิดตาแล้วเปิดใจ พร้อมหรือยังที่จะร่วมเดินทางไปในดินแดนแห่งถ้อยคำ ถ้าพร้อมแล้ว ไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
บทที่ 6 ยายหนูคนนี้เอาการเอางานจริงๆนะ พอคุณย่าซูสัมผัสปึกธนบัตรในมือเท่านั้นแหละ รอยยิ้มก็ผลิบานเต็มใบหน้า ท่านไม่เคยคิดเลยว่าเงินทองจะหาง่ายถึงเพียงนี้ คุณย่าซูไม่ได้นับสักนิด แถมยังยัดเงินคืนใส่มือซูเสี่ยวหลี คุณย่าคะ วันนี้เราหามาคืนเดียวก็ได้ตั้ง 18 หยวน 8 เจียวเชียวนะคะ เป็นเลขมงคลเลยนะเนี่ย คุณย่าเก็บเงินก้อนนี้ไว้นะคะ พรุ่งนี้จะได้เอาไว้ซื้อเครื่องปรุงสำหรับดองไข่เค็มไง หนูไม่รู้เลยว่าต้องซื้ออะไรบ้าง ซูเสี่ยวหลีแกล้งทำเสียงงอนๆ คุณย่าซูพยักหน้าพลางเช็ดเหงื่อผุดพรายบนหน้าผากของซูเสี่ยวหลีด้วยความภาคภูมิใจ ดูเหมือนว่ายายหนูคนนี้จะเริ่มคิดอะไรออกแล้ว แถมยังรู้จักพึ่งพาตนเองได้แล้วด้วยสินะ พรุ่งนี้หนูจะไปหาของที่เขื่อนอีกนะคะ ไม่ใช่แค่ไข่เป็ดหรอกค่ะ หนูจะคิดหาทางทำเงินอย่างอื่นด้วย ยายโง่ สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับหนูตอนนี้ก็คือการเรียนหนังสือและการสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะ พรุ่งนี้ย่าจะไปเอง หนูอยู่บ้านพักผ่อนที่เต็มที่ ตื่นมาแล้วก็ตั้งใจอ่านหนังสือซะ ซูเสี่ยวหลีไม่ได้เถียงคุณย่า แต่ก็น่าเสียดายที่ไข่เป็ดป่าไม่ใช่ว่าจะหาได้ง่ายๆทุกวัน ไม่อย่างนั้นสองย่าหลานแค่เก็บไข่เป็ดก็คงพอเลี้ยงชีพไปได้สบายๆ ตอนนี้เป็นช่วงเริ่มต้นของการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศจีนในยุค 80 เส้นทางสู่ความรุ่งเรืองในอนาคต ย่อมเต็มไปด้วยโอกาสทางธุรกิจมากมาย ขึ้นอยู่กับว่าเธอจะสามารถมองเห็นและคว้าโอกาสเหล่านั้นไว้ได้หรือไม่ โอกาสทองที่มองเห็นได้ในยุค 80 ปี 1985 คำว่าลงทะเล เป็นที่นิยมในสังคม หมายถึงการลาออกจากงานราชการ แล้วหันมาทำธุรกิจส่วนตัว การค้าขายรถยนต์ที่มณฑลฉงโจว ไหหนาน สามารถทำกำไรได้กว่า 10,000 หยวนต่อคัน ส่วนประธานหวังที่เมืองเผิงฉึง เซินเจิน ก็ทำเงินจากการค้าระหว่างประเทศได้ถึง 5 ล้านหยวนแล้ว ผู้บริหารจางก็เพิ่งเข้ามาบริหารโรงงานผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าสีขาว ที่เมืองชินเต่า ชิงเต๋า ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นแบรนด์ดังระดับโลก เธอเชื่อมั่นว่าถ้าสามารถคว้าโอกาสได้เพียง1หรือ2ครั้ง ก็จะสามารถก้าวไปยืนอยู่แถวหน้าของยุคสมัย เป็นคนกลุ่มเล็กกลุ่มแรกที่ร่ำรวยได้ ทางที่ดีที่สุดคือการหาโครงการที่สามารถทำเงินไปพร้อมกับการเรียนได้ คิดไปคิดมาเธอก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจเฮือกใหญ่ ทำอะไรก็ต้องมีเงินทุนจริงๆ ถ้าซูหลันอิงไม่ฉกเงิน700หยวนนั่นไป ก็คงมีธุรกิจหลายอย่างที่สามารถเริ่มต้นได้แล้วแท้ๆ ซูเสี่ยวหลีไม่ได้คิดมากนัก การคว้าโอกาสในปัจจุบันต่างหากที่สำคัญ การสะสมและบ่มเพาะพลังงาน เดินหน้าอย่างมั่นคง อนาคตก็ยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เพราะบ่อยครั้งที่การเดินไปเรื่อยๆ ก็จะทำให้รู้ว่าสุดท้ายแล้วจะต้องเดินไปทางไหน แม้มองไม่เห็นเส้นทางชั่วคราว แต่จิตใจก็จะค่อยๆเปิดกว้างขึ้นเอง แต่ว่าไอ้ผิงหุยอะไรนั่นฟังดูแปลกๆ เหมือนเคยได้ยินมาจากที่ไหนมาก่อนนะ ซูเสี่ยวหลีคิดฟุ้งซ่านไปเรื่อยๆ จนกระทั่งค่อยๆผล็อยหลับไปในที่สุด การผจญภัยของซูหลันอิง ในขณะเดียวกันซูหลันอิงผู้ที่ฉกเงิน700หยวนไป ก็เพิ่งจะทะเลาะตบตีกับพี่สะใภ้รอง ชางเฟิงเอ๋อมาหมาดๆและตอนนี้กำลังหลบอยู่ในรถไฟที่มุ่งไปยังเมืองชิงโจว ซูหลันอิงนั่งรถไฟเป็นครั้งแรกในชีวิต รู้สึกกระสับกระส่ายไม่น้อยไหน เธอเหลียวมองไปรอบๆ ทุกคนรอบตัวดูเหมือนขโมยไปหมด หน้าร้อนเสื้อผ้าบางไม่เหมือนหน้าหนาวที่สามารถซ่อนเงินไว้ใต้เสื้อได้แนบเนียนกว่านี้ เธอซ่อนธนบัตรต้าถวนเจีย ธนบัตร10หยวนไว้ใต้แผ่นรองรองเท้าข้างละ5ใบ แล้วก็ยัดอีกกว่า10ใบในกระเป๋ากางเกงใน ส่วนที่เหลือทั้งหมดเก็บไว้ในกระเป๋าสะพายทหารอย่างหนาแน่น โชคดีที่ดาจุนเคยไปชิงโจมาก่อน เลยเอาเงินสินสอดที่บ้านตระกูลจางไปให้กับผิงหุยไว้แล้ว ไม่อย่างนั้นคงถูกชางเฟิงเอ๋อไอ้แม่มดคนนั้นแย่งไปแน่ ดาจุนบอกว่าจะมารับเธอที่สถานีรถไฟ ถ้าทนเดินทางช่วงนี้ไปได้ พรุ่งนี้เช้าเจอหน้าสามีตัวเองก็คงจะโล่งอกแล้ว บนรถไฟคนเยอะมากและเสียงดังอึกทึกทักทม ครืนคืนโยกไปโยกมา แถมวิ่งก็ไม่ค่อยเร็วด้วย ห่างกันไปไม่กี่แถว มีพี่สาวคนหนึ่งกำลังโต้เถียงจับพนักงานรถไฟ เรื่องการหนีตั๋ว น้ำลายกระเด็นเต็มไปหมด ใบต้นกุยช่ายที่เพิ่งกินไปก็กระเด็นใส่หน้าพนักงานรถไฟที่เป็นลุงคนหนึ่งเต็มๆ พี่สาวครับ ฟังผมพูดก่อนนะครับ ไม่ว่าใครจะเดินทางไปไหนก็ต้องมีกฎระเบียบ ใครขึ้นรถก็ต้องซื้อตั๋วนะครับ ตอนนี้พนักงานรถไฟเริ่มหมดคำพูด ปากแห้งผาก เหงื่อไหลซึมออกมาจากใต้หมวกแก๊ปเป็นทาง พี่สาวที่หนีตั๋วรถไฟกับพนักงานรถไฟทะเลาะกันอยู่กว่าครึ่งชั่วโมง ซูเสี่ยวหลีที่ง่วงและหิว แรกๆก็ยังนั่งดูอย่างสนใจ แต่พอผ่านไปนานๆก็เริ่มนั่งไม่ติดแล้ว ทำไมหรอ เธอปวดฉี่ ตั้งแต่ทะเลาะกับช่างเฟิงเอ๋อเมื่อกลางวันจนถึงตอนนี้ เธอเข้าห้องน้ำไม่ได้เลยสักครั้งเดียว คนที่มาดูมุงดูเต็มทางเดินแน่นขนาดไปหมด แทบเบียดไปถึงห้องน้ำไม่ได้เลยด้วยซ้ำ แต่กระเพาะปัสสาวะไม่สนใจอะไรทั้งนั้น เธอพยายามกลั้นสุดชีวิต แต่กระเพาะปัสสาวะก็ยังคงสร้างแรงดันใหม่ๆขึ้นมา แรงดันค่อยๆเพิ่มขึ้น ใกล้จะทนไม่ไหวแล้ว ในที่สุด เธอก็ตัดสินใจที่จะจัดการมันอย่างรวดเร็ว ก่อนที่ฟางเส้นสุดท้ายจะมาถึง ขอสาบานต่อท่านผู้นำผู้ยิ่งใหญ่ จะฝ่าฟันอุปสรรคทั้งปวง และทำภารกิจนี้ให้สำเร็จให้จงได้ ห้องน้ำที่นำไปสู่ตู้รถนอน นอกหน้าต่างมืดมิด รถไฟยังคงคลืนไปเรื่อยๆ ซูหลันอิงตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่าจะต้องผ่านอุปสรรคนี้ไปให้ได้ เธอเบียดแทรกผ่านผู้คนที่กำลังพูดคุยกินข้าว กรนเสียงดังไปทีละคนๆ ระหว่างทางก็ถูกมองด้วยสายตาไม่พอใจอยู่หลายครั้ง ประตูห้องน้ำที่ใกล้ที่สุดแสดงไฟสีแดงว่ามีคนใช้แล้ว พอเบียดไปถึงห้องน้ำห้องที่สองก็ยังแสดงไฟสีแดงว่ามีคนใช้อีก เธอยังคงพยายามต่อไป เบียดไปที่ห้องน้ำห้องที่สามและแล้วไฟก็เป็นสีเขียว ไม่มีคน เย้ หลังจากจัดการธุระส่วนตัวเสร็จ ซูหลันอิงเดินออกจากห้องน้ำแล้วมองไปรอบๆ ปรากฏว่าเธอเดินมาถึงตู้รถนอนแล้ว ตู้รถนอนปิดไฟแล้วเงียบสงัด มีเพียงเสียงกรนดังเป็นพักๆ และเตียงชั้นล่างที่อยู่ตรงหน้าก็ว่างพอดี ซูหลันอิงมองย้อนกลับไปยังทางที่เดินมา คิดถึงทางเดินที่ยาวไกลและเต็มไปด้วยผู้คนที่ไม่มีที่ให้เหยียบ ก็เลยล้มเลิกความคิดที่จะกลับไปตู้รถนั่งธรรมดาไปเลย มีโอกาสดีๆแล้วไม่คว้าไว้ก็โง่แล้ว เธอมองไปรอบๆ ไม่มีใครสังเกตเห็นเธอเลย นอกจากผู้ชายสูงใหญ่สองคนที่นั่งเผชิญหน้ากันอยู่ไม่ไกล ตอนนี้แล้วพนักงานรถไฟคงไม่มาตรวจตั๋วแล้วมั้ง เธอค่อยๆ ขยับตัวไปที่เตียงชั้นล่างนั้น คลำดูผ้าที่นอนที่เรียบร้อย แล้วค่อยๆ นอนลงไปอย่างเงียบเชียบ ไม่นานก็เริ่มกรนออกมาเบาๆ การปรากฏตัวของกู้ไฟหาน หนุ่มน้อยคนหนึ่งที่นั่งอยู่ไม่ไกลหัวเราะเบาๆ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่ได้ยินกันแค่สองคนว่า พี่หานครับ ที่นอนของพี่กลับไปไม่ได้แล้วนะ คนที่ถูกเรียกว่าพี่หานก็คือกู้ไฟหาน เขาหันกลับมาเผยให้เห็นใบหน้าหล่อเหลาคมเข้ม ใบหน้าเหมือนถูกแกะสลักจากหยก ความสง่างามที่แฝงอยู่ในแววตาบ่งบอกถึงความสูงส่ง เขามองผู้หญิงที่นอนอยู่บนที่นอนของตัวเองอย่างไม่ใส่ใจ และยกมุมปากขึ้นว่า ถ้าเป็นเด็กสาวตัวเล็กๆ ก็อาจจะไปคุยด้วย แต่ช่างเถอะ ยังไงก็นั่งอีกหน่อยก็จะถึงที่หมายแล้ว กู้ไฟหานกำลังคิดเรื่องสำคัญอยู่ ตอนนี้ไม่มีความง่วงเลยแม้แต่น้อย พี่หานครับ ท่านอาคนรองฝากภารกิจใหญ่สองอย่างให้ผมมาครับ ให้ผมมาโน้มน้าวให้พี่กลับไปทำงานที่กระทรวงการต่างประเทศซะ หรืออย่างน้อยก็ไปทำงานที่กระทรวงเศรษฐกิจและการค้าก็ได้ครับ หนุ่มน้อยที่พูดชื่อเซี่ยงเฉียนจิ้น ส่วนกู้ไฟหานเป็นน้องชายคนเล็กสุดของท่านอาคนโตและท่านอาคนรอง เป็นลูกชายคนที่สี่ของบ้าน ถ้าว่ากันตามลำดับอาวุโส เขาควรจะเรียกเพื่อนสนิทคนนี้ว่า คุณอาเล็กกู้ แต่เขาชอบตามติดกู้ไซหานมาตั้งแต่เด็ก พอพูดได้ก็เรียกพี่หานมาตลอด ก็เลยเรียกกันตามสบายแบบนี้ กู้ไฟหานเหลือบมองเขาด้วยแววตาดูถูกเหยียดหยามเล็กน้อย และนี่ก็คือเรื่องราวของซูเสี่ยวหลีในบทที่ 6 ค่ะทุกคน ดูเหมือนว่าชีวิตของซูหลันอิงกำลังจะผจญภัยแล้วนะคะ ส่วนซูเสี่ยวหลีก็ได้พบกับโอกาสใหม่ๆแล้ว เรื่องราวของพวกเธอจะเป็นยังไงต่อไป แล้วกู้ไฟหานคือใครกันแน่
โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หอนิยายเสียงจีนอันดับ1กันด้วยนะคะ